อาม่ารู้จักดาว TikTok ไหม
เตาลิสอกไห้ เตาดิโตอ่ะ
ใช่
มีชื่อเหรอ
ใช่อาม่าดาว TikTok ไงเป็นดาว TikTok ไง
อาม่าคือดาว TikTok นะ
อาม่าคือดาว TikTok
เหรอ
อร่อยไหม
ไม่อร่อยก็ว่าอร่อย
คนสวย
อะไร
อาม่ารู้ไหมคะว่าตัวเองดัง
หลานสาวบอกเราเองยังรู้ร่างสีไม่เป็น
คือแกเป็นคนที่ห่วงหลานมาก เพราะว่าแกเลี้ยงปุ๋ยมาตั้งแต่เด็กๆ ก็จะดูแลเอาใจใส่แต่ก็คือจะไม่ค่อยมี activity ร่วมกันสักเท่าไหร่ อย่างปุ๋ยไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาก็ เย็นแล้วมืดแล้ว ก็เหนื่อย ไม่ค่อยอยากคุย ไม่ค่อยอยากพูด ส่วนใหญ่จะเป็นแกเหมือนถามเราว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม เราก็จะเหมือนถามคำตอบคำ บางทีแกก็จะน้อยใจว่าฉันคุยกับเธอนะ เธอไม่คุยกับฉันเลยอะ่ะ เคยหนักถึงขั้นว่าถ้าเกิดฉันไม่อยู่แล้วอะ่ะ เธอก็คงสบายหูดีเนาะ ไม่มีใครมากวนใจเธออะไรเงี้ย แล้ววันนั้นนะก็คือเราก็พามาไปทานข้าวตามปกติ แล้วเราก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยเราลองทำ vlog 1วันกับอาม่าดีกว่า
ต้มยำมีกุ้งมาให้ด้วย ตักก่อนไม่รอละจ้า ขออนุญาตเปลี่ยนจานให้นะคะ
แล้วคลิปเกิด mass ขึ้นมา
ขอเปลี่ยนจาน
ตอนนั้นวิ่งไปประมาณเกือบ2ล้านนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่ามีกลุ่มแฟนคลับของอาม่าเนี่ย เหมือนบอกว่าขอทำอีกได้ไหม
เพราะวันนี้เราจะรับบทนางไม่รู้หนึ่งมาถามว่ากลับเลยไหมยังไม่จ่ายตังค์เลยมา
แรกๆตอนเราถ่ายแกไม่รู้ตัวค่ะ เพราะเราก็เนียนๆ เหมือนเราก็จับมือถือแล้วเราก็เอาขึ้นมาถ่ายแล้วเราก็คุยกินกับแกตามปกติ แล้วพอเหมือนแกเห็นคลิปแกก็จะแบบ เอ้ยทำไมเธอถ่ายฉันน่าเกลียดเธอแบบฉันไม่ได้แต่งหน้าฉันยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเขินๆอายๆ แล้วก็ไม่มั่นใจตอนแรก ตอนที่เริ่มมีคนรอบข้างเห็นคลิปแล้วก็มาทัก อ๋อเห็นอาม่าใน TikTok แกจะมารู้จากคนรอบข้างแล้วแกก็จะอ่ะทำไมเธอก็ดูเหรอ เธอก็เห็นคลิปฉันเหรอ แล้วแกก็จะเริ่มตื่นเต้นว่า เฮ้ยทำไมคนอื่นเขาเห็นล่ะอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเฉพาะญาติๆกัน แต่พอออกไปเดินห้างแล้วมีคนรู้จัก พอคลิปต่อๆไปแกก็จะเริ่มถามแล้ว ฉันควรจะใส่ชุดไหนดี แต่งตัวยังไงดี แต่งหน้าดีไหม ก็เลยรู้สึกว่าแกเริ่มให้ความร่วมมือมากขึ้น เคยมีคอนเทนต์ที่ทำให้แกใส่ชุดนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แกก็จะแบบไม่เอาอ่ะฉันไม่มั่นใจ แต่พอบอกแกว่าอาม่ามีคนรอดูอยู่เยอะเลยนะเนี่ยแฟนคลับเขาอยากเห็น อาม่าก็บอกโอเคโอเคก็ได้ ฉันจะใส่ แล้วพอใส่แล้วแกก็ชอบ กลายเป็นว่าเราก็สนุกในการถ่ายคลิปกับแก ก็คือเหมือนมีอะไรใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเคยให้อาม่า cover มาตาลดา ให้แกดูละครให้ดูแกดูฉากนี้อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเล่นนะอาม่าจะเป็นอาม่าของมาตาลดานะแล้วปุ๋ยเป็นมาตาลดานะแล้วแกก็จะรู้ว่าแกต้องทำหน้าเหมือนแบบโอ๊ยกลัวหลานจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยต้องทำท่าแบบเศร้าๆนิดนึงนะแต่ก็คือไม่ใช่ว่าเศร้าจนบีบน้ำตานะเป็นเศร้าแบบแววตานะอาม่าก็เก็ตพอแบบถ่ายเริ่มถ่ายจริงๆอ่ะก็ไม่ได้หลายเทคอะค่ะหลายๆครั้งที่ถ่ายงานนะคะไม่เคยใช้เวลานานเลย อย่างภายนอกเงี้ยเมื่อก่อนแกจะแบบไม่ค่อยสนใจแล้วก็ไม่ค่อยแต่งหน้าคือแกปล่อยแล้วอะเหมือนถึงวัยของแกแล้วแกก็จะไม่ค่อยแต่งอะไรมากและเสื้อผ้าก็เดิมๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากที่ตอกเริ่มต้องออกกล้องบ่อยๆแกก็จะมีการแต่งหน้าแต่งตัวเริ่มดูแล้วว่าเธอจะไปซื้อชุดใหม่ไหมไปดูเนี่ยฉันใส่ชุดเก่าหลายคลิปแล้วนะขอแบบเปลี่ยนชุดใหม่บ้างเนี่ยตอนนี้ผมฉันเริ่มยาวแล้วฉันต้องไปตัดแล้วให้มันเข้าทรงเงี้ยเวลาฉันออกกล้องฉันจะได้สวยๆ
วันนี้อาม่าแต่งหน้าเองไหมคะ
ตอนนี้แก่แล้วไม่แต่งอะดูไม่ได้เราเองต้องดูไม่ได้มันเต็งหน่อย
วันหนึ่งคือเขามีจุดมุ่งหมายว่าเขาอยากจะทำอะไรเดี๋ยวนี้เริ่มถามแล้ววันหนึ่งฉันมีรายการอะไรไหมเขาก็จะเริ่มจัดตารางชีวิตของตัวเองและรู้แล้วว่าตัวเองต้องทำอะไรไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แกเหมือนแบบใช้ชีวิตไปวันๆแกไม่รู้ว่าแกอยากจะทำอะไรตอนนี้เหมือนแกใช้ชีวิตสนุกขึ้น